Hello สวัสดีครับกับแบงค์คุงอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาดีกับดักดักเกียร์นะครับง่ายมากครับเดี๋ยว ขอไปนะก่อนนะครับโอเคผม เราจะทำกับดักดักเกียร์ซึ่งมีทินทีแน่นอนต้องมีทินทีกับดัก ที่หยับไม้แล้วก็ เอา wooden plank มาละกัน เอาสองอันเอาประตูด้วย นี่ด้วยหีบด้วย เอ้ยร้อนเอาเพชรดีกว่า ถ้าใครแบบ ล่อๆธรรมดาธรรมดาก็แท่งทอง ก็เหล็กกันแหละ iron พูดผิด iron นะครับ คืออุปกรณ์เรามีแค่นี้นะครับอุ้ย ยังสิ เราต้องทำให้แบบ เจ๋งๆหน่อยละกัน โอเคนะครับ มันกากยังไงบอกผมโพสต์มาบอกด้วยนะครับ คือผมทำให้ดูเล่นๆเฉยครับผมเคยดักได้จริงๆครับ ไม่เคยโกหกครับผมไม่เคยโกหกครับ โอเคสิบสิบสิบ เดี๋ยวมาสองช่อง ใครรวยวุฒนี่ หรือ wooden plank ผมชอบเรียกว่า wooden plank อะ wooden plank โอเคแล้วแต่คนจะทำนะครับ ใครรวยก็ ยังไงก็ได้อันนี้ผมเล่นคนเดียว ก็คือผมจะลอง ทำเองอะลองเองอะไรหมดเลย ลงทุนมันนี่ไอเทมเพื่อความเรียบง่ายครับ ผมขี้เกียจไปแบบไปกรีฟกรีฟเขียนกรีฟ เขียนแล้วมันเซ็งครับมันยังไงไม่รู้ เมื่อเราได้อย่างนี้มาแล้วเราต้องตกแต่งบ้านให้มีสีสัน สีสันนะครับสีสันสวยงาม หล่นไปเฉยเลย มีสีสันสวยงามตามสไตล์ ของคุณ ครับผม เกียร์นี้แม่งจะรู้อะไรเร็วจริงๆอ่ะ ก็คือแต่ถ้ากับดังนี้นะครับมันจะยังไง มันได้ยินเสียงแล้วมันออกไม่ทันแน่นอน โอเคผม เดี๋ยวคุณจะได้เห็นแล้วครับ คุณอาจจะบอกว่าอุ๊ยเป็นกากอะ ใครก็ทำได้ก็ใช่ครับใครก็ทำได้ ใครก็ทำได้ได้ ใครรวยเนี่ย ใครรวยก็ขุดไปลึกๆแม่งเลยไม่ต้องกลัวหมด ใครเจ๋งหน่อยอัดออกมาอย่างนี้แค่นี้ก็ได้แล้วครับ กับดักดักเกเอิญยาเขาเห็นยาเขาเห็น โอเคสมมติ เนี่ยครับ มีเพิ่งวางของอะไรนะครับ วางงี้แม่งเลยวางงี้แม่งเลย วางงี้เลยครับใส่อันนี้ไปอันนี้คือเพชร นี่คือ iron นะครับ iron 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 โอ้ยวางทำไม โอเคครับตกแต่งเพื่อความสวยงามก็อย่างนี้ โอเคครับแล้วก็อย่างนี้งี้ งี้ งี้งี้ นี่โอเคแล้วก็วางกับดอกไม้แล้วก็พร้อมตายเลยมาปุ๊บโอ้ โอ้สวยงามเอ้ยเสียงทินที่เฮีย มันหนีไม่ทันครับนะวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้มีอะไรบอกผมได้นะพบใต้ล่างคลิปโอ้โพสใต้ล่างคลิปนะครับสวัสดีครับ